ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อน้ำท่วมบ้าน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีข้อแนะนำการปฏิบัติตนเมื่อน้ำท่วมบ้านดังนี้ ขนย้ายสิ่งของและเครื่องใช้ขึ้นที่สูง ย้ายที่เครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งของให้พ้นจากระดับน้ำท่วม รวมถึงอพยพสัตว์เลี้ยง และเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ตัดกระแสไฟฟ้าโดยปิดสวิตช์ไฟและสับคัตเอาต์ ห้ามสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ร่างกายเปียกชื้น หรือยืนอยู่บนพื้นที่ชื้นแฉะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูด ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร สายด่วนนิรภัย 1784 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด